สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรากับเรื่องเล่าผ่านนิ้วมือ เราเป็นกลุ่มที่เพิ่งออกมาจากกลุ่มบำบัดยาเสพติด เราเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ให้ครอบครัวได้รู้ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายครอบครัว อ้าว ใครจะเป็นคนเล่า ฉันน่ะเล่าไม่เก่ง อืม ไหนแหละเล่าก่อนเลย นิ้วชี้ สวัสดีครับ ผมนิ้วชี้นะครับ ผม เขาให้เล่าเรื่องอะไรนะ เรื่อง อ๋อ อย่าเอายาบ้าเข้าบ้าน อย่าเอายาบ้าเข้าบ้าน อันดับแรกต้องมารู้ก่อนว่า การเสพ มีอยู่สี่วิธี โดยที่ผู้เสพอย่างเราเนี่ย เสพโดยตั้งใจโดยการใช้ปากนะครับ แต่พิษภัยที่ครอบครัวไม่รู้ คือยาบ้า เสพได้ทางตา ตา เสพได้ทางตา โดยการดู เสพสื่อ มองรูปภาพ เสพสื่อบ่อยๆ จะทำให้เราอยาก ดังนั้น เราก็หลีกเลี่ยง แล้วก็มี มีปาก มีตา มีหู เออ มีหูนะ เออ พี่พี่หูอีกอันนึง เออ หูมันเสียบเข้าไปได้ไงอะพี่ อ๋อ หูนี่เหรอ หู หูคือการได้ยินได้ฟัง ยกตัวอย่างอย่างครอบครัวของผมนะ ครอบครัวของผม ภรรยาของผมอ่ะ เขาจะชอบเอาเรื่อง เรื่องของเพื่อนคนโน้น อาละวาด เพื่อนคนนี้ ไปขโมยของ ไอ้นั่นไปซื้อยา เมื่อเช้าเห็นไอ้นี่ เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน เมียมันจะ เมียเขาจะเอามาเล่าให้ฟังทุกวัน เล่าทำไม หนึ่งล่ะ เขารักเรา เขาอยากเตือนเรา ว่าหยุดเถอะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเพื่อนเขา แล้วก็สอง คือเขาต้องการจะเอาชนะ แล้วก็มาพูดเสียดสีเสียดสี แต่เราก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเรามาจากค่ายบำบัดแล้ว ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ อืม แล้วก็มีอีกอันนึง มีอะไรบ้างล่ะ มีปาก มีหู มีตา อ๋อ มีจมูก อ้าว จมูกสามารถเสพได้เหรอ อ๋อ ตัวจมูกแหละสำคัญเลย ที่ทำให้เราสี่คนนะ พลาด แล้วก็รู้สึกน้อยใจ น้อยใจอะไร น้อยใจในความผิดพลาดของเราแหละ เพราะว่าเราสี่คนน่ะ ตอนที่เราเสพอ่ะ คือความสนุกแล้วเราก็ตั้งใจ คนที่เขาเสพเขาจะตั้งใจแล้วเขา เขาจะรู้ว่าเออวันนี้เขาเสพแล้วนะ เขาจะระมัดระวังตัว ไม่ไปตรงโน้น ไม่ไปตรงนี้ ไม่ทำกิจกรรมแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ เออ เพื่อเป็นส่วน ลดส่วนเสี่ยงในการถูกตำรวจจับ อ้าว แล้วความที่เสียใจเสียใจเพราะอะไร อ๋อ เราเน่ะเอายาบ้าไปเสพในบ้าน เวลาเมียออกไปซื้อกับข้าวนอกบ้าน แป๊บเดียวสิบนาทีอ่ะ เราก็ทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เป็นแค่ความคิดของคนโง่ๆแหละ ที่คิดว่าเขาจะไม่รู้ เพราะว่าเขาเขารู้เขาเพราะว่าตอนที่เขากลับมา มันจะได้กลิ่นนะ เวลาเราทำกิจกรรมในบ้าน กิจกรรมในห้องน้ำ มันจะมีกลิ่น กลิ่นหอมๆหวานๆแหละ บางทีมันก็ติดเสื้อผ้า ติดเสื้อผ้า ติด ตู้ ติดขื่อติดข่าว บรรยากาศรอบนั้นมันจะหอมตลอดอะ เวลาเมียกลับมาเมียก็จะบอกว่าเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ แต่ที่เขาพูดไปเขาก็จับไม่ได้ เราก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละ สี่ห้าปี เวลาผ่านพ้นไป ตังเริ่มหมด เราก็เริ่มลักตังเมีย ลักเงินในครอบครัวมาใช้ แล้วทีนี้นะ ต่างคนก็ไม่ได้หา เมื่อถึงถึงเวลาที่จำเป็นน่ะ เวลาที่จนจริงๆอ่ะ ตังค์มันหมด จึงเกิดปัญหาในครอบครัวขึ้น ตั้งแต่งงานกันไม่เคยทะเลาะกันอะไรหรอก ทะเลาะเฉพาะตอนที่ตังค์หมดนี่แหละ จากหลังจากนั้นตังค์หมดใช่ไหม ตังค์หมดแล้วก็ เราก็มาหาที่ขโมยไม่ได้ จากที่เคยขโมยตังค์เมีย แล้ว เราก็ไม่ได้เสพ เราก็เริ่มหงุดหงิด อ่อนเพลีย ขี้เกียจนอน ในช่วง หกเจ็ด วัน ปัญหาเงินในครอบครัวมันขาด แล้วเมียก็เดินมาที่ตรงที่เดิมที่เดิมทุกวันทุกวัน มันก็ไม่ได้หอมแล้ว มันไม่หอม เมียก็เริ่มหงุดหงิด เพราะว่าช่วงที่เราใช้แรกๆอ่ะ โอ้โห เมียขยันโดยไม่รู้ตัว ทำงาน ทำงานบ้านดึกดึกเดินเดิน เล่นโทรศัพท์บ้าง ดึกดึกเดินเดิน แต่ทุกอย่างเราก็ไปกันได้ ตอนนี้ไม่มีนะ เราไม่มีแล้ว เมียก็เดินมาที่เดิม ก็มันก็ไม่ได้หอมแล้วนะ เออ มันไม่หอมเหมือนเดิมแล้ว ที่ทำพลาดที่เสียใจ เราทำให้เมียติดยา โดยไม่รู้ตัว จากคนที่คนที่เคยพูดหวานๆ พูดจาไพเราะ ตอนนี้เป็นคนพูดจาแข็งกระด้าง ตะโกกตะกาก ไม่ไพเราะเหมือนเดิมแล้ว ไม่หวานแล้วนะ อ่า เราผิดเองแหละ เราพลาดเอง เขาติดโดยไม่ได้ตั้งใจ เอาแค่นี้แหละ พอจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาเป็นอันว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ